วันนี้ น้องณิชา พาน้องณิชามาโรงพยาบาลนะครับ น่าจะ เนื่องจาก ไอนะครับเป็นไอแห้งๆมาตั้งแต่วันพุธแล้ว ไอแห้งๆ เหมือนจะเป็นไข้ ก็ไม่ได้ตัวร้อนอะไรนะครับ แต่เหมือนจะเป็นไข้ มีอ้วกเพราะว่าเห็นคุณตาคุณยาย บอกว่าทานข้าวแล้วอ้วก ประมาณวันพุธที่แล้วมั้งถ้าจำไม่ผิด วันพุธนี้แหละในสัปดาห์นี้แหละ วันนี้ก็วันศุกร์ นั่งรออยู่นี่ก่อน
นี่
ปุ้งปุ้งปุ้ง นั่งรออยู่นี่ก่อนอันนี้แอร์ไม่เย็นหรอก จะได้ไม่ต้องเป็นหวัด
พรุ่งนี้อย่าพักนะ
บรรยากาศครับเอา
ดีขึ้นยัง ดีขึ้นยังคะ ชาดีขึ้นยังคะ ดีขึ้นยัง โอ้ดีขึ้นแล้วดีขึ้นแล้วจะจับไมค์แล้ว
อืม
คือหลักๆเขาอยู่นี่อะแม่
ดีขึ้นแล้วดีขึ้นแล
ถ้าเบื้องต้นมันบ่มีไข้บ่มีหยังเขาก็บ่อยาก
้ว
อืม
หยังเด็กน้อย
แม่นอยู่เพิ่นเด็กน้อย
ดีขึ้นแล้วล่ะ
เพราะว่าเด็กน้อย
จับหมวกจับหมวกจับหมวกจะเหลือเลยคะจะเหลือเลยว่าดีขึ้นแล้วจับหมวกได้แล้ว
แต่ว่า ไปครับ
จับหมวกได้แล้ว หมอบอกว่าไงนะ
พยาบาล
ว่า
น้องชีพจรเต้นดีอะไรเต้นดีการอ้วกกับนี้เป็นคิดว่าน่าจะเป็นไข้หวัด แต่ถ้าตรวจ RSV ต้องรออีก2 ชั่วโมงเพราะว่ามันมีคนไข้
เยอะ
ฉุกเฉินเยอะข้างใน แล้วไอ้ข้างนอกมันก็มีแต่คนเป็นไข้ก็เลยไม่อยากให้ลูกอยู่
ตรวจไหม อ๋อกลับบ้านก่อนใช่ไหมลูก
เดี๋ยวมันสิติดเขากว่าเก่า
ถ้าอ้วกอีก
หมอก็บอกเด้โอ้ยหมอพยาบาลมันบอก
ยังไงอ้วกอีกพรุ่งนี้เหรอ
ก็สังเกตอาการ
แต่ไม่คลืดคลาดใช่ไหมยายไม่มีเสียงคลืดคลาดใช่ไหม
เออ
มีเสียงไหมลูก
เขาว่าไม่มีเสียงคือค่ะ
คลืดคลาดมีไหมคะแม่นาจะล้างจมูกให้นะวันนี้ แม่นาว่าจะล้างจมูกให้ ชามาโรงพยาบาลก่อนเลยลูกมาโรงพยาบาลก่อนค่ะ เลยไม่ได้ล้างจมูกเลยใช่ไหมคะตรงนี้ ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ โอเคเดี๋ยวล้างจมูกให้นะ เดี๋ยวล้างจมูกให้นะคะนี่เดี๋ยวล้างจมูกให้ค่ะคนนี้ค่ะล้างให้คนนี้คนนี้เลยคนนี้เลย
แสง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 
คนนี้เลยค่ะ คนนี้เลยใช่ค่ะใช่ค่ะคนนี้จะกินคนนี้ไม่ได้ค่ะ
ค่ะค่ะค่ะ
พอแล้วค่ะ1 2 1 2 สรุป ว่าคุณพยาบาลเนาะ พยาบาลห้องฉุกเฉิน แนะนำว่าให้กลับไปดูอาการที่บ้านได้เพราะตรวจเบื้องต้นแล้ว ความดันนะครับความดัน ปกติดีนะครับ ชีพจรก็ปกติ แล้วก็วัดไข้ก็ไม่มีไข้นะครับเบื้องต้น ที่ แม่นาแจ้งประมาณนี้ ส่วนณิชาจริงๆก็ อารมณ์ดีอยู่ไม่ได้เสื่องซึมนะครับ แต่ก็ห่วงเนาะช่วงนี้โรค RSV กำลังระบาดอยู่ นะครับ RSV ระบาด อย่างหนักในเมืองขอนแก่นนะครับ โคราช เท่าที่รู้ที่เป็นข่าวนะครับที่เขา บอกว่าช่วงนี้ประมาณ400กว่าคนหรือเปล่าหรือ200น่าจะ400นะ ระบาดหนักมาก ก็ เห็นน้องอ๊วก นะครับก็พามาโรงพยาบาล พอมาถึงโรงพยาบาลก็ได้รับการตรวจเรียบร้อยนะครับ เวรเปก็เข็นรถมารับอย่างดีนะครับ พาไปแล้วได้ตรวจแล้ว ก็สบายใจแล้วคุณแม่นาก็สบายใจแล้ว ก็จะได้กลับ ไปรอดูอาการที่บ้านนะครับ แต่ พยาบาลก็แจ้งอยู่ว่าถ้าจะตรวจ ต้องรออีก2 ชั่วโมงเพราะคนไข้เยอะมากนะครับตอนนี้ ก็ไปดูในห้องแล้วก็เยอะจริงๆ ก็ จริงๆก็ เท่าที่คุณพ่อดูก็ ไม่น่าห่วงเท่าไหร่หรอกครับเพราะน้องก็ยัง สดชื่นดีอยู่ นะครับโอเค เดี๋ยวยังไง ดูอาการที่บ้านแต่ก็ยังมีน้ำมูกไหลนะครับน้ำมูกใสๆเมื่อกี้ยังไหลอยู่ เดี๋ยวมีอาการยังไงเดี๋ยว ดูอีกทีนะครับที่บ้าน ไปไหนครับ <laughs> อันนี้เข้าได้อยู่ ทางนี้ก็ไปขึ้นบันไดเลื่อนไง
อ๋อ อะไรวะมันเปิดอะไรเนาะ
กรุณาใช้ประตูถัดไปมาใช้ประตูถัดไป เขาให้เข้าทางเดียว แล้วก็ไปขึ้นบันไดเลื่อนต่อ ไอ้ชายยังไม่นอนเลยลูก
มันได้เรียนกันไม่ว่า
เป็นบันไดลากเฉยๆมันไม่ใช่บันได มันเป็นเทอเรส นี่แหละเข้าประตูนี้ประตูเดียวเขาเน้นให้มีทางเข้าออก ไม่หลายจุดนะ จะได้นั่น อันนี้เราอยู่ที่ ราชพฤกษ์นะลูกนะ ราชพฤกษ์มาตรวจนิชาจะได้นอนหลับสบายสบายแม่นายจะได้ไม่สะดุ้งนะลูกนะ แม่นายจะได้ไม่สะดุ้งเรียนผู้ใช้บริการ กรุณาใช้ประตูถัดไป กรุณาใช้ประตูถัดไปอ๋อ ประตูถัดไปคือประตูนี่นี่จุดรับส่งผู้ป่วยอยู่นี่ใช่ไหมลูก จุดรับส่งผู้ป่วยอยู่นี่ วัดไข้ก่อน วัดไข้ก่อนค่ะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้วมา มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ขึ้นไปเด็ก
ขึ้นบันไดขึ้นบันได ให้ใครอุ้มให้ใครอุ้ม ให้แม่นาอุ้มคุณยายไม่ถนัดบันไดอ้าวจับแขนหน้าไป จับบัดล่าไว้จับล่าไว้จับล่าไว้ นั่นแหละ อุณหภูมิเท่าไหร่ครับ 37.1 ปกติความดัน 96 143 ใช่ไหม ความดันก็ปกติของเด็กไม่ไข้นะลูกไม่ไข้ค่ะ
ปกติของเด็ก6 เดือน
แม่นายจะได้หลับนะคะไม่งั้นแม่นายจะปวดหัวค่ะ
ไม่ค่ะหนูยังมีน้ำมูกอยู่
แม่นายจะนอนไม่หลับนะ น้ำมูกอ่ะหมดยังน้ำมูก
รอผลตรวจนะ
น้ำมูกหมดยัง มูกหมดยัง
ดึงอะไรลูกดึงเขี้ยว
มีเด็กร้องด้วยค่ะ ชายจะนอนใช่ไหมลูกอ๋อชายจะนอน แม่นางกำลังกล่อมอยู่ค่ะ อันนี้น้องกินนมนอนนะครับกินนมแล้วก็หลับไปแล้วเพราะว่าเลยเวลาแล้วกี่ทุ่มแล้ว กี่ทุ่มแล้วแม่นา สี่ทุ่มครึ่ง หลับสนิทแล้วไปหลับต่อบนรถอีกนะลูกนะ
อันนี้เอาไป
ถึงบ้านแล้ว ตอนนี้ตี 2นะครับ คนป่วยถึงบ้านแล้วค่ะ หมอบอกว่า เป็นหวัดเป็นไข้ธรรมดา รักษาตามอาการ ยานิชาอยู่นี่ครับ กินเช้ากลางวันเย็น เช้ากลางวันก่อนนอน กินน้อยๆหน่อย ช่วงนี้เป็นช่วงกินนมนะ ช่วงตื่นกินนมแล้วก็นอนต่อ ไม่มีใครแย่งหรอกลูก กินเลยค่ะไม่มีใครแย่งค่ะ แม่นาไม่แย่งหรอก หลับแล้วค่ะแม่นาเฮ็ดปากเคเวแล้วค่ะ แต่ว่าก็ยังดูดอยู่ค่ะอย่าเอาออกให้เขาหลับก่อน เพราะถ้าเอาออกเขาก็จะกินได้เยอะเพราะเขายังไม่หลับ แม่นาไม่ต้อง เดี๋ยวจะงอแง น้องคนนั้นพอได้ยินแกจะ น้องผู้หญิงคนนั้นที่นุนาทำเสียงเสือนิชาแกก็ทำอย่างนี้ แกที่แกนั่งอยู่ข้างนอกกับพ่อ เหมือนแกจะรู้ว่า แกทำตามใช่ พ่อก็เลยบอกว่าเออใช่ใช่ทำเงียบๆว่า ต้องอยู่เงียบๆว่างั้น
อ๋อจ้ะ
ใช่ค่ะ
จ้ะ
เช็ดปากให้เขาหน่อยมีนมติดปาก โอเคค่ะ